สวัสดีครับ วันนี้แบบช่องน้ำตังอิสตอรี่นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ขายธงนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวธง นี่ธง นะครับ ผมมีด้ามที่จริงก็ มีด้านล่างด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ ธงชาติไทยนะครับ ธงพระราชินีนะครับ ตัวอักษรย่อสกสดนะครับ สุทธิดา อันนี้ธงชาติไทยแบบเล็กนะ อันนี้ตัวย่อนะครับวปรมหาวชิราลงกรณ์ ปรมราชาธิราชนะครับ แล้วก็สิริกิติ์สก สิริกิติ์นะครับธงพระราชินี ของรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เป็น ก็เป็นของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ
ดังๆหน่อยดังๆดังดัง ดังดังๆพูดดังๆ
อ๋อ ขออภัยนิดนึงนะครับ ผม ผมนะครับจะรีวิวธงแรกเลยก็คือธงนี้ครับ ธง ของ รัชกาลที่เก้านะครับ
มองไม่เห็น
นะครับ มีมงกุฎมีเลขเก้านะครับ มี ดาบนะครับ รู้สึกว่าจะเหมือนดาบกระบี่นะครับ แล้วก็มีเลขเก้าแล้วก็ตัวอักษรย่อพปรนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นธงของรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับวปรเลขสิบนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแบบ นี้นะครับ เป็นมงกุฎ แล้วแล้วก็มีดาบด้วยนะครับนี่ครับ อันต่อไปนะครับธงพระราชินีสิริกิติ์นะครับ ธงผืนสีเหลืองไอ้สีฟ้านะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันที่ผมรีวิวไปสีเหลืองหมดเลยนะครับ นี่ครับมงกุฎมีแบบนี้ด้วย มีเป็นเหมือน ผงออกมานะครับ มีเป็นมงกุฎนะครับ แล้วก็มีผ้าผืนออกมานะครับ มีตัวอักษรย่อว่าสก ย่อมาจากสิริกิติ์นะครับ ธงต่อไปนะครับธงชาติไทยนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นธงสาม สามสีห้าผืนนะครับ ชาติ ห้าแถบนะครับ ขออภัยด้วยนะครับห้าแถบสามสีนะครับ ชาติศาสตร์กษัตริย์สีแดงหมายถึงชาตินะครับ สีขาวนะครับ หมายถึง ศาสนานะครับ แล้วส่วนสีน้ำเงินนะครับ หมายถึง พระมหากษัตริย์นะครับ อันต่อไปนะครับธงนี่ครับ ธงพระราชินีสุธิดาหรือพระราชินี องค์ปัจจุบันของเรานะครับ เรานะฮะเรา น่าจะคุ้นชินนะครับกับ พระราชินีสุธิดานะครับ ที่เป็นพระราชินีในรัชกาลที่สิบนะครับ ชื่อย่อก็ เป็นเลยครับสสด สุทธิดา นะครับ แล้วก็จะมีมงกุฎเหมือนพระราชินี สิริกิติ์ของเรานะครับ อันต่อไปนะครับธงชาติไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบก่อน แล้วเราจะมาทำกัน